ข้อมูลจากสำนักกฎหมายและนิติการ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเล่าถึง MOU-MOA-MOI ซึ่งช่วงนี้จะถูกพูดถึงค่อนข้างบ่อยและก็ถี่มากขึ้น บันทึกความเข้าใจ MOU หรือว่า Memorandum of Understanding แสดงถึงเจตนาอันแน่วแน่จากคู่ตกลงสองฝ่าย ระบุแนวทางความร่วมมือและเป้าหมายที่ชัดเจน รวมถึงช่วยปูทางให้เกิดสัญญาที่มีผลผูกมัดทางกฎหมายในอนาคต แต่หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามหรือยกเลิกข้อตกลง อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่สามารถเอาผิดทางกฎหมายได้ บันทึกความตกลง MOA Memorandum of Agreement MOA บันทึกไว้ซึ่งเงื่อนไขและข้อบังคับโดยละเอียด เพื่อให้คู่ตกลงทั้งสองฝ่ายปฏิบัติหรือดำเนินการตาม MOA มีผลบังคับทางกฎหมาย คู่ตกลงแต่ละฝ่ายมีสิทธิที่จะสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายหรือดำเนินคดีได้ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดข้อตกลง ถือเป็นการทำข้อตกลงที่มีความเข้มข้นมากที่สุด บันทึกแสดงเจตจำนง MOI Memorandum of Intent MOI มีความจริงจังน้อยกว่า MOU และ MOA เนื่องจากเป็นเอกสารที่คู่ตกลงทั้งสองฝ่ายเสนอความสนใจที่จะร่วมมือกันในลักษณะและความสัมพันธ์เบื้องต้น โดย MOI จะไม่มีผลบังคับทางกฎหมาย หากไม่ปฏิบัติตามความร่วมมือหรือความสนใจที่ระบุไว้ในเอกสารทำ MOU กับ MOA อย่างไรให้มั่นใจทั้งสองฝ่าย ปกติเขาบอกว่า MOU และ MOA จะทำกันในแวดวงวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และบุคลากรระหว่างสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ สำนักกฎหมายและนิติการ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงมีข้อแนะนำถึงกระบวนการตรวจร่างบันทึกข้อตกลงไว้สำหรับทางการศึกษาต่างๆ แต่หากประยุกต์สักนิด องค์กรบริษัทห้างร้าน และหน่วยงานอื่นๆก็นำไปปรับใช้ได้เช่นเดียวกัน เช่น คู่ตกลงคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายจะต้องร่างบันทึกข้อตกลงที่มีรายละเอียดเบื้องต้น เกี่ยวกับคู่ตกลงทั้งสองฝ่าย วัตถุประสงค์และกรอบระยะเวลาความร่วมมือ และข้อกำหนดทางกฎหมายที่แต่ละฝ่ายจะต้องปฏิบัติถ้ามี รวบรวมความคิดเห็นหรือข้อสงสัยที่อาจเกิดขึ้น ระหว่างการทำร่างบันทึกข้อตกลงและนำไปหารือกับคู่ตกลงทั้งสองฝ่าย รวมถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆ ส่งเรื่องให้ทนายความและสำนักงานกฎหมาย ตรวจสอบก่อนดำเนินการในขั้นตอนต่อๆไป ดังนั้นคู่สัญญาหรือคู่ตกลงแต่ละฝ่ายควรศึกษารูปแบบของข้อตกลงให้รอบคอบตั้งแต่แรกเริ่ม เพื่อปกป้องผลประโยชน์ทรัพยากรและเวลาของทั้งสองฝ่าย รวมถึงต้องมีความจริงใจและซื่อตรงต่อกัน นี่คือเกร็ดข้อตกลงที่ตกลงไม่เหมือนกัน ระหว่าง MOU และ MOA MOI.